วิธีเพาะเมล็ดพริกสดให้งอกดีงอกเร็วเริ่มต้นจากพริกเม็ดเดียวเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อพริกอีกเลยทำยังไง วิธีนี้เหมาะกับคนที่ต้องการปลูกพริกไว้กินเองนะครับไปเจอพริกที่รสชาติดีเด็ดถูกใจเรานะครับเราก็เอาพริกอันนั้นมาเพาะได้เลยตัดตรงปลายทิ้งไปเลยนะครับตรงเนี้ย นี่ครับตรงปลายเม็ดตรงปลายเราก็ไม่ต้องเอาได้ครับ ถ้าเอาเม็ดสดนะครับทำยังไงให้มันงอกดีงอกเร็วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ พริกนี้เราถูกใจความเผ็ดมันถูกใจเราก็ผ่าแบบนี้เลยนี่เราทำแบบนี้นะครับเรามีจากพริกเม็ดเดียวเนี่ยเราไม่ต้องไปตลาดหาซื้อพริกอีกเลยนะครับเอาแล้วเราชื่นก็จะปลูกพันธุ์แบบเมล็ดพันธุ์พริกพื้นบ้านนะครับพอมันโตแล้วออกมาอีกเราก็ปลูกได้ต่อเรื่อยๆนะครับเขี่ยลงไปเลยนะครับเราจะนำไป แช่น้ำนะครับ นี่ปึ๊บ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 เพื่อจะคัดเลือกเมล็ดพริกนั่นเองนะครับเนี่ยครับเราแกะเม็ดพริกลงไปนะครับแช่น้ำแบบนี้แล้วเราก็มาคัดเลือกเม็ดพริกนะครับที่ลอยๆนะครับพริกเม็ดลอยๆเนี่ย ไม่ใช้ครับเราไม่เอาเราตักออกไปเลยนะครับแล้วมีลอยๆแค่4เม็ดเองเราก็จะใช้เม็ดที่จมเนี่ยไปปลูกนะครับเราจะคัดเม็ดที่จมอันนี้เป็นเม็ดที่จมนะครับ นี่ข้อดีของอันนี้คือเราจะได้พันธุ์พริกที่ถูกใจคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงแล้วบอกว่าพริกอะไรที่ถูกใจคุณคุณชอบกินพริกอะไรบอกก็จะชื่นทีนะครับพร้อมปลูกแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็เอาดินปลูกนี่แหละครับ เราก็ใช้ดินปลูกใส่ไปในถาดหรือว่าแผงไข่อะไรได้ทั้งนั้นนะครับเน้นย้ำเอาวัสดุอุปกรณ์ที่หาง่ายนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดอยู่ในเมืองเนี่ยรอบบ้านเนี่ยเราเอาไปปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ปลอดสารพิษแถมว่าเราไม่ต้องออกไปซื้อเลยนะครับนี่ประหยัดด้วยแล้วก็มีของที่ปลอดสารพิษกินพืชผักรอบบ้านทีไปเจอพริกนะครับไปเจอเม็ดพริกที่เป็นพริกพื้นเมืองเนี่ย มันถูกใจเราเอาวิธีนี้มาปลูกได้เลยนะครับแล้วพอมันออกพริกออกมาอีกเราก็มาปลูกต่อนะครับไม่ต้องไป คือมีพริกกินไปตลอดนะครับ เม็ดพริกเนี่ยเราใช้เม็ดพริกได้หมดนะครับเป็นพริกสดๆนะครับได้เลยนะครับหรือว่ามิกพริกที่มันแห้งแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าให้มันสุกก่อนนะครับเม็ดพริกที่มันสุกก่อนเนี่ยใช้ได้ทั้งนั้นนะครับนี่ ง่ายมากนะครับหาไม้มาจิ้มไม่ต้องลึกอะจิ้มลงไปเลยทั้งถาดนะครับปลูกเยอะก็ดีเลยนะครับปลูกเมล็ดพริกของเรานะครับ ใส่ไปใน รูที่เราจิ้มนั่นนะครับ เหมือนปลูกเพาะเม็ดมะกอเลยใครเคยดูนะครับพอกระชื้นทีแล้วเราก็ปิดไว้เงี้ยนะครับ นี่ จริงๆตรงเนี้ยแนะนำว่าไม่ต้องลึกนะครับหรือว่าคุณน่ะไม่ต้องจิ้มนะวิธีการที่ไม่ต้องจิ้มคือคุณใส่กระถางไว้เลยนะครับแล้วก็โปรยไปหลายๆเม็ดเนี่ย คุณก็เอาฟางอ่ะ มาปิดเลยพริกนี้จัดจานครับ เราอยากกินอีกเราก็เอามาปลูกนะครับแล้วขั้นตอนต่อมานะครับคุณก็รดน้ำพรม พบรดน้ำพรมน้ำปกตินะครับ เกี่ยวกับน้ำมูวิ่งหนีไปเลยนะครับ แล้วก็ประมาณเดือนครึ่งเราก็ย้ายไปลงปลูกในกระถางแบบเนี้ยเนี่ยแบบนี้คุณก็มีพริกเอาไว้เก็บกินได้ตลอดนะครับ อย่างเงี้ยผมก็จะทำพืชผักรอบบ้าน ผมก็จะเอาพริกแบบเนี้ยมาทำกระถางแล้วก็ลงเอาไว้นะครับ มีพริกอะไรที่เราอยากกินก็นำไปลงเอาไว้ดูอยู่คุณสามารถปลูกพืชผักรอบบ้าน มีพืชผักเอาไว้กินเอง ปลูกต้นไม้เอาไว้ให้ช่วยลดโลกร้อนได้จบแล้วบอกความรู้สึกต่อเอิร์ธสดชื่นนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่น